ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติม วันที่ 17 มกราคม 2568 แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด 8 กับ 2 ชุด 3 ตัว 807 และ 189 เจาะ 20 26 และ 46 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ